สวัสดีค่ะวันนี้แม่นุชจะพามาเก็บซุกินี่เอาไปทำอาหารนะคะ ในสภาวะข้าวยากหมากแพงใครที่มีพื้นที่หลังบ้านเล็กๆมาปลูกผักสวนครัวไว้บริโภคกันนะคะ
เรามาดูสุกินี่นะคะที่ปลูกไว้นะคะ เนี่ยเป็นลูกอย่างใหญ่เลยอุ้ยลูกอย่างใหญ่เลยค่ะ น่าจะเอาลูกนี้เนาะหรือว่าลูกนั้น จะเด็ดเอาลูกนี้เลยนะคะนี่ ปิดปิด นี่ ได้แล้ว
ต้นหอมหัวใหญ่เอาทั้งใบแล้วก็หัวด้วยนะคะซอยเล็กๆ วันนี้มีเห็ดสองอย่างคือนางฟ้ากับแชมปิญองนะคะ หั่นสับละเอียด ตามด้วยกระเทียมสับ เนื้อบดแล้วก็ใส่ผงปรุงรส เอาเห็ดเอาผักทุกอย่างมารวมกันนะคะ แล้วก็เติมด้วยซอสถั่วเหลือง ส่วนผสมทุกอย่างก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ จากนั้นเราก็เอาซุกินี่มาปอกเปลือกแล้วก็ผ่า เอาเมล็ดออกนะคะ พอ ซุกินี่เสร็จแล้วนะคะเราก็เอาส่วนผสมที่เราปรุงไว้แล้วเมื่อกี้เอามายัดใส่ตรงร่องของซุกินี่เลยนะคะ ก่อนที่เราจะเอาไปเข้าตู้อบแล้วก็เอาแผ่นทอย ปิดหน้าเขาไว้ก่อนนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้หน้าเขาไหม้เกินไปนะคะ จากนั้นก็นำเข้าตู้อบ เปิดไฟบนล่างความร้อน หนึ่งร้อยเก้าสิบถึงสองร้อย ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าๆก็มันมาเปิดดูนะคะอย่าให้เขาไหม้ เสร็จแล้วนะคะ กินกับข้าวสวยแล้วก็น้ำพริกเข้ากันมากเลยค่ะ ลองทำดูนะคะ
Katze, Katz. Eine Spatze, Ratze, Batz.
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่องนุชแม่โยนัทด้วยเด้อ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ